สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า กับคอนเทนต์สรุปเกมน่าเล่นประจำไตรมาสก็ยังมากันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มี ASUS แบรนด์ระดับโลกที่สนับสนุนชาวเกมเมอร์เรื่อยมา ด้วยชุดอุปกรณ์สำหรับเล่นเกมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gaming gear แล็ปท็อปสำหรับเล่นเกม เครื่องเกม handheld หรือว่าการ์ดจอที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพสำหรับปีนี้ทาง ASUS ก็มีการ์ดจอใหม่ๆน่าใช้งานออกมาให้เราได้เลือกซื้อ หนึ่งในนั้นก็คือการ์ดจอจาก เอ เอ็ม ดี ภายใต้ชื่อ ASUS Prime Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series โดยวิดีโอนี้ผมก็จะเอาข้อมูลผลการทดสอบมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันด้วย เอาละครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าเกมน่าเล่นประจำไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบห้า มีเกมอะไรน่าสนใจบ้าง เชิญคุณผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ Dynasty Warrior Origin เกมแนวมุโซระดับตำนานที่ถูกเอามาสานต่อในภาคใหม่ โดยการย้อนกลับไปยังจุดตั้งต้นของสงครามในนวนิยายสามก๊กอีกครั้ง ผู้เล่นจะรับบทเป็นตัวละครจอมยุทธที่เข้าไปพัวพันกับศึกการต่อสู้ โดยเราจะมีบทบาทที่เกมเรียกว่าผู้พิทักษ์สันติภาพ ผู้เล่นจะได้เจอกับเหล่าตัวละครสำคัญในเรื่องนะครับ พร้อมกับการเข้าร่วมศึกการต่อสู้ต่างๆ ตั้งแต่ยุทธการระดับเล็กไปจนถึงศึกใหญ่ Dynasty Warrior Origin จะยังคงคอนเซปต์ของระบบต่อสู้แนว Hack and Slash ที่เข้มข้น ทั้งการได้สู้กับทหารนับร้อยนับพันคน และการดวลฝีมือกับขุนพลฝ่ายตรงกันข้าม ตัวเอกจะใช้อาวุธได้หลากหลายแบบครับ แต่ละแบบก็จะมีสกิลหรือที่เกมเรียกว่า Battle Art ที่แตกต่างกัน อาวุธที่เราใช้บ่อยๆ ก็จะทำให้ตัวละครมีความเชี่ยวชาญอาวุธนั้นมากยิ่งขึ้น ระบบต่อสู้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างครอบคลุมครับ ทั้งการโจมตีด้วยคอมโบหลากหลายรูปแบบ มีสกิลท่าไม้ตาย และในด้านของการป้องกันก็จะมีทั้งการกด parry การกดหลบ มีการคอมโบกับตัวละครสหายร่วมรบที่สู้ไปด้วยกัน นอกจากนั้นเมื่อบริบทเป็นสงคราม การเอาชนะศัตรูไปเรื่อยๆ ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะได้เสมอไปนะครับ เนื่องจากเงื่อนไขในการแพ้ชนะของการรบแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันด้วย ผู้เล่นจะต้องเลือกว่าจะโจมตียุทธศาสตร์ไหนก่อนหลัง เพราะว่าศัตรูก็จะมีการยกทัพเข้ามาต่อสู้แล้วก็ยึดพื้นที่จากเราด้วยเช่นกันสำหรับผมก็มองว่าเกมนี้มีความสนุกที่ครบถ้วนในแบบที่เกมแนวมุโซจะให้เราได้ ใครที่ชอบเกมต่อสู้ที่ให้เราปล่อยสกิลได้แบบมันๆ แนะนำว่าไม่ควรพลาดเกมนี้ครับ เป็นเกมที่วางจำหน่ายแบบเซอร์ไพรส์เกมเมอร์ยุค สองพัน มากนะครับสำหรับ Ninja Gaiden สอง Black ซึ่งเป็นการรีเมคกราฟิกของเกมใหม่ทั้งหมด พร้อมทั้งเพิ่มเนื้อเรื่องเสริมของตัวละครสมทบที่เป็นสาวๆ จากจักรวาลของเกมนี้ Ninja Gaiden สอง จัดเป็นเกมแนว Action Hack and Slash ที่มีระบบต่อสู้ที่ท้าทาย สู้สนุก อาวุธมีให้เลือกหลายแบบนะครับ โดยอาวุธแต่ละแบบก็จะมีสกิลคอมโบที่มีความเท่ในแบบของตัวเอง ผู้เล่นจะรับบทเป็นริวฮายาบุสะที่ต้องต่อสู้กับกลุ่มนินจาคู่อริและเหล่าปีศาจจาก Underworld ที่ต้องการยึดครองโลกโดยการคืนชีพให้กับราชาปีศาจ Ninja Gaiden สอง Black จะมีโครงสร้างระบบการเล่นเหมือนกับภาคต้นฉบับทุกอย่างเลยครับ ฉากแบบเดิม ระบบต่อสู้ เนื้อเรื่องคือทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมด บนหมายเหตุที่ว่าของเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เนื่องจากนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบเล่นมากๆในตอนที่เกมออกมาใหม่ๆ ในขณะเดียวกันนะครับ กราฟิกของ Ninja Gaiden สอง Black จะได้รับการยกระดับให้สวยขึ้นมากๆ ด้วยเทคโนโลยี Unreal Engine ห้า การกลับมาของเกมนี้ก็เลยทำให้ผมเล่นจบอีกรอบ ฉะนั้นใครที่ชอบเกมที่มีระบบต่อสู้ที่โคตรมัน ได้เพลิดเพลินไปกับการได้ลองอาวุธใหม่ๆ ต่อสู้กับบอสหลากหลายแบบที่ไม่ได้ยากจนเกินไป มีระบบพัฒนาอาวุธที่เข้าใจง่ายนะครับ แผนที่ที่ไม่ซับซ้อนก็ไปลองกันได้เลย อีกทั้งเกมนี้รองรับ Xbox พี ซี Game Pass ด้วยครับ Monster Hunter Wilds เกมใหม่ล่าสุดในแฟรนไชส์ Monster Hunter สำหรับผมนี่คือเกมที่สนุกที่สุดในไตรมาสแรกของปีนี้ครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเกมที่สนุกที่สุดสำหรับตัวผมนะ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นมอนฮันอยู่แล้ว แล้วก็ชอบเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี เป็นทุนเดิม ทีนี้ตัว Monster Hunter Wilds นั้นออกแบบระบบการเล่นเพื่อให้เข้ากับผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะ มีระบบนำทางอัตโนมัติให้นะครับ มีการสอนเล่นที่สอนแบบค่อยเป็นค่อยไป Monster ก็จะมีการไต่ระดับความท้าทายจากง่ายไปสู่ยากเป็นขั้นบันไดในแบบที่ผมมองว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆ เพราะเราสามารถเล่นจนจบ low rank ได้ในแบบที่ไม่หัวร้อนเลย ซึ่งก็เป็นการเชื้อเชิญให้ผู้เล่นได้เข้าถึงเกมนี้ได้มากขึ้น แล้วก็อยากไปต่อใน High Rank เราจะต้องล่ามอนสเตอร์ในดินแดนที่เรียกว่า Forbidden Land ครับ แดนต้องห้ามที่คณะ Hunter Guild เชื่อมาตลอดว่าไม่มีคนอยู่อาศัย แต่ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามเลยครับ เพราะว่าที่นี่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และเฝ้ารอการค้นพบ ผู้เล่นจะรับบทเป็นหัวหน้านักล่าที่จะต้องผจญภัยต่อสู้กับมอนสเตอร์ในดินแดนนี้ โดยตัวเกมจะมีอาวุธให้เลือกใช้ สิบสี่ แบบ ซึ่งอาวุธแต่ละแบบก็จะมีวิธีการเล่นแตกต่างกันไป มีการเพิ่มระบบบาดแผลบนตัวมอนสเตอร์ และรูปแบบการโจมตีแบบ Focus Strike ทำให้มิติการต่อสู้มีความเฉพาะตัวแตกต่างจากภาคก่อนๆ ที่สำคัญก็คือ Monster Hunter Wilds จะเป็นเกมที่มีอัปเดตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ มีมอนสเตอร์ใหม่ มีอีเวนต์ quest ให้เล่น รองรับทั้งการล่าคนเดียวแล้วก็การล่าแบบเป็นทีม ฉะนั้นเกมนี้ซื้อมาเล่นได้แบบยาวๆครับ ยังไงก็ตามข้อสังเกตเกี่ยวกับการเล่น Monster Hunter Wilds ก็คือ ถ้าคุณผู้ชมเล่นใน พี ซี มันจำเป็นจะต้องมีการ์ดจอที่แรงเพียงพอในการเล่นด้วยนะครับ และหนึ่งในตัวเลือกที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ก็คือ Prime Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series เอ เอ็ม ดี Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series เปิดตัวด้วยสถาปัตยกรรม เอ เอ็ม ดี อาร์ ดี เอ็น เอ สี่ ที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมที่มีประสิทธิภาพสูง ซีรีส์นี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เพิ่มพูนประสบการณ์การเล่นเกมนะครับ กราฟิก และก็ Productivity ทำให้เหมาะสำหรับทั้งเกมเมอร์ทั่วไปรวมไปถึงมืออาชีพ กราฟิกการ์ด อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series มีพลังจากหน่วยประมวลผล เอ เอ็ม ดี อาร์ ดี เอ็น เอ สี่ ที่ให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมสูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อน มีความสามารถในการ support เทคโนโลยี Ray Tracing ที่ดีขึ้น พร้อมด้วยโปรเซสเซอร์ Ray Tracing รุ่นที่ สาม ที่มีอัตราการส่งข้อมูลสูงกว่า สอง เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนนะครับ การ์ดจอรุ่นใหม่จะมีฟีเจอร์ เอ เอ็ม ดี Fidelity เอฟ เอ็กซ์ Super Resolution Technology สี่ หรือว่า เอฟ เอส อาร์ สี่ นะครับ ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพของภาพให้มีความลื่นไหล โดยเฉพาะเมื่อเล่นเกมที่ระดับ โฟร์ เค พร้อมกับเปิด Ray Tracing ไปพร้อมกัน ในขณะเดียวกันการออกแบบก็ได้รับการยกระดับด้วยดีไซน์กระทัดรัดขนาด สองจุดห้า สล็อต เพื่อการติดตั้งที่หลากหลายยิ่งขึ้น พร้อมด้วยแผ่นระบายความร้อน จี พี ยู แบบเปลี่ยนสถานะ และพัดลมระบายความร้อน Axial Tech สาม ตัวที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการระบายความร้อนครับ ใบพัดมีความยาวมากขึ้น และก็มีวงแหวนกันชนแบบใหม่ เพิ่มแรงดันลมด้านล่าง ช่วยลดอุณหภูมิ ลดเสียงรบกวน และก็เพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมอุณหภูมิของการ์ดจอ นอกจากนั้นยังมี ASUS จี พี ยู Tweak สาม ที่ช่วยยกระดับการปรับแต่งกราฟิกการ์ดไปอีกขั้น โดยให้ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งพารามิเตอร์สำคัญๆได้ด้วยตัวเอง เช่นความเร็วสัญญาณนาฬิกาของแกน จี พี ยู ความถี่ของหน่วยความจำ และการตั้งค่าแรงดันไฟฟ้า พร้อมตัวเลือกในการตรวจสอบทุกอย่างแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอที่ปรับแต่งได้ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมพัดลมขั้นสูงนะครับ และคุณสมบัติอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้เราสามารถใช้งานกราฟิกการ์ดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทีนี้ในส่วนของการทดสอบศักยภาพของการ์ดจอ Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที สำหรับการเล่นเกม Monster Hunter Wilds จะเป็นการเล่นที่ความละเอียด ทู เค นะครับ โดยจับคู่กับ ซี พี ยู Intel ไอ เซเว่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ทดสอบพลังดิบล้วนๆ ปรับสุดทุกอย่าง ไม่เปิด เอฟ เอส อาร์ ไม่เปิด Frame Generation นะครับ ก็จะได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฟรม ในขณะเดียวกันถ้าเปิด เอฟ เอส อาร์ กับ Frame Generation frame rate จะขึ้นมาในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมได้เลย การทดสอบ Ray Tracing ถ้าใช้พลังดิบล้วนๆ เล่นที่ ทู เค นะครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรม แต่ถ้าเปิด Frame Generation แบบ Quality frame rate ที่ได้ก็จะขึ้นมาในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมได้เช่นกัน ฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังหาการ์ดจอรุ่นใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประสิทธิภาพดีในราคาสุดคุ้ม Prime Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ผมมองว่าโคตรคุ้มเลยครับ กลับมาที่เกมน่าเล่นกันต่อนะครับ โดยเกมต่อไปก็คือ Assassin's Creed Shadow Open World Action อาร์ พี จี จาก Ubisoft ที่กลับมาสานต่อตำนานกันอีกครั้ง โดยคราวนี้เราจะได้ย้อนประวัติศาสตร์ไปในยุคเซนโงคุของประเทศญี่ปุ่น เหตุผลที่ผมเลือกเกมนี้มาก็เพราะว่า Assassin's Creed Shadow น่าจะเป็นเกมที่สะท้อนตัวตนของเกมในแฟรนไชส์นี้ได้ดีที่สุด ตั้งแต่ภาคที่ยังเป็น Stealth Action Gameplay แบบเต็มตัว หรือว่าในช่วงหลังที่มีการตัดสลับมามุ่งเน้นการเป็น Action อาร์ พี จี ให้เข้ากับความนิยมของยุคสมัย ตัวเอกทั้งสองคนของภาค Shadow ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของระบบการเล่นในแนวทางทั้งสองแบบได้ดีครับ นาโนเอะจะเชี่ยวชาญการลอบเร้น ลอบสังหาร ส่วนยาสึเกะก็เน้นบู๊ล้างผลาญ เข้าเผชิญหน้าปะทะกับศัตรู ตัวเกมได้หยิบเอาข้อดีจากภาคก่อนๆมาใช้งาน ในขณะที่จุดอ่อนบางจุดก็พัฒนาให้ดีขึ้น โดยเฉพาะความ Impact ของระบบต่อสู้ที่ดีขึ้นมาก แม้จะไม่ได้มีเอกลักษณ์ใหม่ๆที่เป็นลายเซ็นของตัวเอง แต่ผมที่เล่นเกมนี้มาเกือบทุกภาคก็สามารถยืนยันให้คุณผู้ชมได้ว่า Combat System ของภาคนี้ให้ความรู้สึกถึงการฟาดฟันกันได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับภาคก่อนๆ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่เรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือกราฟิกของ Assassin's Creed Shadow นั้นถือว่าสวยงาม มีความร่วมสมัย ฉะนั้นถ้าใครไม่เคยเล่น Assassin's Creed มาก่อนสักภาคแล้วอยากลอง ผมเชียร์ให้เล่นเกมนี้นะครับ เพราะว่าลงตัวที่สุด ในด้านของการทดสอบเกมโดยใช้ Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที จับคู่กับ ซี พี ยู Intel ไอ เซเว่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เล่นที่ความละเอียด ทู เค ปรับ Setting แบบ Ultra เปิด Ray Tracing แบบ Low นะครับ ผลการทดสอบก็คือจะได้ frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมครับ ในขณะเดียวกันถ้าเปิด Ray Tracing แบบ Very High กับเปิด Frame Generation แบบ Quality frame rate นั้นสามารถวิ่งขึ้นไปในช่วง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เลย เกมที่ ห้า Two Point Museum เกมแนว Building Simulation ที่ผมชอบมาก ชอบมาตั้งแต่ Two Point Hospital แล้วครับ แล้วก็ตามเล่นเรื่อยมา จนภาคนี้เราจะได้สร้างพิพิธภัณฑ์กันบ้าง มันก็ชวนให้เราตื่นเต้นกับความคิดสร้างสรรค์ของทีมสร้างนะครับว่าเขาจะนำเสนอเกมให้ออกมาแบบไหน ทีนี้จากประสบการณ์การเล่นของผมนะครับ Two Point Museum จะให้เราสร้างพิพิธภัณฑ์ในธีมต่างๆ เช่นธีมโลกล้านปี ธีมโลกใต้น้ำ แล้วก็ธีม Supernatural ความพิเศษของเกมภาคนี้ก็คือระบบ Expedition ที่ให้ผู้เล่นส่งทีมสำรวจไปยังที่ต่างๆ เพื่อให้ได้ของจัดแสดงกลับมา เราจะได้ลุ้นนะครับว่าของที่ได้มาคืออะไร ซึ่งพิกัดในการสำรวจจะมีหลายแบบหลายสไตล์เลยครับ และทำให้คณะเดินทางที่เราส่งไปก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญ มีสมาชิกทีมที่มีจำนวนมากขึ้น กลับกันนะครับในส่วนของการจัดแสดงการสร้างอาคารติดตั้งยูนิตตัวเกมก็จะยังรักษามาตรฐานของระบบการเล่นเอาไว้ได้ดีเราจะเริ่มสร้างจากง่ายไปสู่การผ่านเงื่อนไขของเกมที่ยากขึ้นไปตามลำดับใครที่ชอบเกมแนวสร้างเมืองผมรับประกันความสนุกของ Two Point Museum ให้เลยครับ เกมที่ หก Marvel Spider-Man สอง สุดยอดเกม Open World Action Adventure ที่ลงให้กับ PlayStation ห้า เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับสำหรับผมความยอดเยี่ยมของ Marvel Spider-Man สอง ก็คือผมไม่รู้ว่าจะไปติเกมนี้ตรงไหนเพราะมันสนุกในทุกๆแง่มุมที่เกมนำเสนอเลยครับยิ่งถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟน Spider-Man ก็จะยิ่งรักเกมนี้ครับ Marvel Spider-Man สอง จะให้เราเล่นทั้ง Miles Morales แล้วก็ Peter Parker ทั้งคู่จะต้องร่วมมือกันยับยั้งวายร้ายของภาคนี้จุดที่โดดเด่นมากๆของเกมก็คือระบบต่อสู้ที่โคตรสนุกมีคอมโบหลากหลายแล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับฉากสู้บอสก็มันมากหรือว่าจะเป็นการสำรวจเมืองในสไตล์ของ Spider-Man ทั้งสองคนก็จัดว่าเพลิดเพลินจนผมยังจำได้จนมาถึงตอนนี้เลยนะครับว่านี่เป็นเกมที่มีจุด Fast Travel ให้นะแต่ว่าเราไม่ใช้เลยเพราะว่าการไปด้วยตัวเองนั้นสนุกกว่านอกจากนั้นเนื้อเรื่องก็เขียนมาดีตัวเอกทั้งสองคนก็ต่างมีปมปัญหาของตัวเองแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครไหนโดดเด่นไปมากกว่ากันมันดูเป็นเนื้อเดียวกันจนสามารถพูดได้เลยว่า Marvel Spider-Man สอง คือเกมที่มีความลงตัวมีความพอดีในทุกๆด้าน เกมที่ เจ็ด Split Fiction เกมนี้เป็นเกมที่ผมเศร้าใจกับตัวเองมากคุณผู้ชมครับ เพราะว่าผมซื้อมาแล้วนะ แต่ว่าหาเพื่อนเล่นไม่ได้ คือตอนแรกผมเข้าใจว่าเกมจะมีระบบ Matchmaking ให้ อย่างน้อยไม่มีเพื่อนเล่น แต่น่าจะหาคนในเซิร์ฟเวอร์มาเล่นด้วยกันได้ สรุปก็คือไม่มีระบบนี้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องกด refund ไปในที่สุด ทั้งๆที่อยากเล่นเกมนี้มาก ส่วนคุณผู้ชมที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับ Split Fiction เป็นเกม Co-op Action Adventure ที่สองตัวเอกหลุดเข้าไปในโลกจำลองที่พวกเธอเขียนขึ้นมา ระหว่างธีมแฟนตาซีกับธีมโลกยุคอนาคต พวกเธอจะต้องหาทางหลบหนีออกมาให้ได้ครับและทำให้ระบบการเล่นมีความหลากหลาย แล้วก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ใครที่มีเพื่อนเล่นเกมด้วยกันเป็นประจำ เกมนี้ผมเชียร์ให้ซื้อมาลองนะ คะแนนรีวิวดีมาก แล้วก็มีโอกาสเข้าชิง Game of the Year ประจำปีนี้ด้วย เอาล่ะก็ต้องบอกว่าทั้ง หก เกมผมเล่นมาแล้วจริงๆ และรับประกันความสนุกให้ครับ ยกเว้นเกมสุดท้ายนะไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้ก็ถอดใจไปแล้ว หรือว่าจะเป็นอีก สอง เกมในเดือนนี้ที่ผมรอเล่น แต่ว่าในตอนที่ทำวิดีโอนี้ ตัวเกมยังไม่วางจำหน่ายนะครับ นั่นก็คือ The First Berserker Khazan แล้วก็ inZOI เกมแนว Life Simulator ที่น่าเล่นมากๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ก็ต้องบอกว่ายังมีอีกหลายเกมนะที่ผมไม่ได้เล่น แล้วผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะมีเกมที่ชอบนอกเหนือจากนี้ด้วย เอาเป็นว่าผมรบกวนคอมเมนต์มาแนะนำกันนะครับ และท้ายสุดก่อนจากกันไปก็ขออนุญาตฝาก ASUS Prime Radeon อาร์ เอ็กซ์ เก้าพัน Series เอาไว้ด้วย ใครกำลังมองหาการ์ดจอรุ่นใหม่ที่ทั้งแรงและราคาดีงาม ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ